ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนจารุสรบำรุง สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครูคอสในหน่วยนะคะ สถานที่ที่รู้จัก เรื่องการปฏิบัติตนต่อชุมชนนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ยบ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนต่อชุมชนค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือการปฏิบัติตนต่อชุมชน มีอะไรบ้างนะ ไม่ทำลายสาธารณประโยชน์ เช่น ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ไม่ขีดเขียนกำแพง เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน เช่น ร่วมกิจกรรม ช่วยกันปลูกต้นไม้ ช่วยกันเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองในชุมชนของเราค่ะ เด็กๆ ทำตัวเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ ชุมชนของเราจะได้น่าอยู่ยังไงล่ะ
ค่ะ การบ้านวันนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ